เราเป็นผู้เลือกไม่ใช่เข้าไปในเว็บเดทให้คนเข้ามาเลือกเราใครก็ได้ใครก็ได้มาเลือกฉันหน่อย คนนี้แหละคนนี้แหละฉันจะปักใจคุยกับคนนี้แหละเพราะคนนี้คุยกับฉันเฮ้ยอย่าทำอย่างนั้นเลยเราเองก็เป็นคนที่ ดีพอที่จะเลือกไม่ใช่หรอ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเป็นคลิปที่จะมาช่วยสาวๆนะคะคลายความสงสัยหรือกำลังกังวลใจกับการที่แชทเงียบแล้วคำแก้ตัวบอกว่าฉันยุ่งยุ่งยุ่ง พี่นกเจอคำถามนี้บ่อยมากกับสาวๆที่ดูแลอยู่นะคะและเป็นที่ปรึกษาให้ในการเข้าเว็บเดทต่างๆก็จะมี scenario คล้ายๆกันค่ะคือการที่พี่นกเขาเคยคุยกับเราอยู่แล้วแบบตอนแรกก็เหมือนไปด้วยดีอ่ะเหมือนคุยแล้ว flow จังอะไรเงี้ยแล้วพอสักพักเหมือนกับว่าเงียบไป เงียบไปแล้วเขาบอกว่าช่วงนี้เขายุ่งบางทีหนูก็ถามไปแล้วว่าแบบว่าเออยุ่งอะไรแล้วเขาก็แบบว่าเขายุ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าแต่เราก็เหมือนกับว่าไม่ค่อยเชื่อกับสิ่งที่เขาบอกเลยอะไรเงี้ยแล้วพฤติกรรมที่ตามมานะคะหลังจากที่ รู้ว่ายุ่งแล้วเนี่ยหลายเคสคือเริ่มพฤติกรรมการส่อง ส่องโปรไฟล์เข้าไปในเว็บเดทนะคะไปส่องโปรไฟล์ว่าที่เขาบอกว่ายุ่งเนี่ยอุ้ยพี่ทำไมเขายังออนไลน์อยู่ล่ะอะไรอย่างนี้หรือบางคนนะคะรู้จักกันมากกว่านั้นก็คือเข้าไปส่องใน Instagram เขาหรือว่าเข้าไปส่องใน Facebook เขาไปดูว่าเขาเนี่ยได้โพสอะไรเพิ่มหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะจากการที่กังวลใจเรื่องแชทเงียบกลายเป็นว่าเริ่มเข้าไปส่องพอเริ่มเข้าไปส่องเสร็จดราม่าตามมาค่ะเพราะว่าเริ่ม insecure กับตัวเองแล้วก็ ไปดราม่าต่อในแชทนะคะคราวนี้พี่นกก็เลย อยากจะให้วิดีโอนี้ค่ะเป็น เพื่อน ช่วยคิดละกันนะอยากจะให้ทบทวนกันดูเพราะพี่นกมีเทคนิคในการที่ ดูค่ะว่า อันเนี้ยแก้ตัวหรือว่ายุ่งจริงๆพี่นกมีเทคนิคง่ายๆแล้วก็อยากจะให้เราอะลองเอาไปทบทวนว่ามันใช้ได้ในเคสของเราหรือเปล่านะพี่นกย้ำตลอดว่าเทคนิคต่างๆที่พี่นกให้ไปอะค่ะมันด้วยความที่มันเป็นเว็บเดทแล้วเรากำลังดีลกับคนซึ่งคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันสักคนทุกคนเป็น individual เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคำแนะนำอะไรต่างๆที่ได้ไปจากพี่นกหรือว่าช่องอื่นๆที่เกี่ยวกับเทคนิคการเดทอะไรต่างๆพี่นกแนะนำเลยว่าอยากให้พวกเราเนี่ยฟังจากหลายๆที่แล้วเอาเอาไปประยุกต์ให้มันเหมาะสมกับเคสของตัวเองนะคะอย่างเช่นคลิปวิดีโอวันนี้พี่นกจะเอามาแชร์ให้ฟังว่าถ้าเป็นพี่นกเนี่ยเกิดอาการแชทเงียบแล้วพี่จะเชื่อได้ยังไงว่าอันไหนคือเงียบเพราะยุ่งจริงหรือแก้ตัวนะคะคราวนี้พี่นกต้องบอกงี้ก่อนค่ะว่าพี่เชื่อว่าคนเราทุกคนอะค่ะมียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากัน แล้วปกติแล้วเราจะให้เวลากับสิ่งที่เราคิดว่าสำคัญต่อเรา ไม่ว่าเราจะยุ่งแค่ไหนเราจะมีเวลาให้สิ่งที่สำคัญ กับเราเสมอ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องเดทนะคะ ลองทบทวนกับตัวเองดูก็ได้ อะไรที่สำคัญในชีวิตคุณ คุณจะหาเวลาให้มันได้ทั้งนั้น ไม่ว่าคุณจะยุ่งแค่ไหน คุณจะแบ่งเวลาให้กับสิ่งที่สำคัญในชีวิตคุณ ทีนี้พอมันมาที่เรื่องการแชทแล้วเงียบไป แล้วมีการบอกว่า เออยุ่ง หรือบางทีคุยคุยกันอยู่ยังโฟลว์อยู่เลย จนมาวันหนึ่งเริ่มมีอิดออดว่า เออแบบที่หายไปเพราะยุ่ง หรือว่าบางทีนะคะ อย่างบางเคสที่พี่นกอ่านแชทเนี่ย บางทีก็บอกว่าคุยกันอยู่สักพักแล้วอยู่ดีเงียบไป กลับมาอีกทีบอกว่า เออ ฉันคิดว่าแบบ อืม ระยะทางของเรามันห่างไกลเกินไป หรือว่าช่วงนี้เป็นโควิด ฉันไม่รู้ว่าจะได้เจอคุณเมื่อไหร่อะไรเงี้ย อืม พี่นกก็เลยอยากจะเอากรณีศึกษาเหล่านี้ค่ะ มาสรุปแล้วก็ให้เป็นเทคนิคไปในวันนี้นะคะ ให้ลองเอาไปคิดดูว่ามันสามารถใช้ในเคสของเราได้หรือเปล่า คือถ้าเกิดเราเชื่อว่าเราเองน่ะจะให้ความสำคัญแล้วก็อะไรที่สำคัญในชีวิตเราเราจะให้เวลากับมันเสมอ พี่นกเชื่ออย่างนั้น คราวนี้ถ้าเกิดกรณีแบบนี้พี่นกอยากจะให้เราค่ะ ลองเอาตัวเองไปเป็นเขา เพื่อจะได้รู้นะคะว่าอันนี้คือข้อแก้ตัวฟังขึ้นไม่ขึ้น หรือว่ามันคือความจริง ก็คือถามตัวเองค่ะว่าถ้าเราเป็นเขาในสถานการณ์แบบเนี้ยที่เขาบอก เราจะทำเหมือนเขาไหม พี่นกพูดอีกทีนะคะ ถ้าเขาอ้างว่าที่เงียบไป หรือไม่ค่อยได้แชทกับเรา เป็นเพราะว่าเขาหนึ่งสองสามสี่ห้า พี่น้องแนะว่าลองเอาตัวเราอะค่ะ ไปเป็นเขาในสถานการณ์นั้น แล้วเราจะทำหนึ่งสองสามสี่ห้าเหมือนเขาหรือเปล่า เช่น ถ้าเขาบอกว่าช่วงนี้เขายุ่งเรื่องงาน ไม่มีเวลาที่จะแชทเลย ถ้าเราเอาตัวเราไปเป็นเขา แล้วเรามีคำตอบว่า เฮ้ย ถ้าเรายุ่งแบบนี้ เราจะทำไม่เหมือนเขา เช่น เราอาจจะบอกคนที่เราคุยด้วยว่าช่วงนี้เรายุ่งนะ เรามีสัมมนานะ เราอาจจะไม่ได้แชทหาเธอบ่อยๆนะ เพราะว่าตอนกลางวันฉันต้องอยู่ที่ทำงาน หรือถ้ายุ่งขนาดว่าไม่มีเวลาจริงๆ เวลาแบบแค่ไปเข้าห้องน้ำเนี่ย ส่งสติกเกอร์มาหนึ่งอัน ฉันจะทำ ถ้าเกิดคุณได้คำตอบประมาณนี้ค่ะ คุณก็จะรู้แล้วว่า เฮ้ย แชทเนี้ยเขา ghost เราหรือเปล่า หรือว่าเขายุ่งจริงๆรวมไปถึงข้ออ้างด้วยนะคะ ข้ออ้างที่พี่นกเจอในแชทของสาวๆ อย่างเช่น เออ ช่วงนี้ฉันน่ะเริ่มรู้สึกว่าเราคงไม่ได้เจอกันได้ง่ายๆ เพราะโควิดอะไรก็ตาม ฉันก็เลยคิดว่าแบบ ฉันอยากจะถอยหลังมาสักพักนึงอะไรเงี้ย เหมือนกัน พี่นกก็เลยแนะน้องว่าลองเอาเธอเข้าไปอยู่ในสถานการณ์เขาสิ แล้วถ้าเกิดเธอได้คำตอบที่ไม่เหมือนเขาอะเธอก็ต้องเอามาคิดทบทวนแล้วแหละ ว่าจริงหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดผู้ชายบอกว่า ไม่สามารถคบต่อไปได้เพราะว่ารู้สึกว่าระยะทางของเรามันห่างไกล เอ้าแล้วตั้งแต่ต้นน่ะตัดสินใจมาคุยกับฉันทำไม หรือถ้าเกิดคิดว่าตอนนี้โควิดเจอกันไม่ได้แต่ถ้าเราเองอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเขาอะตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในสถานสถานการณ์เดียวกันคือเจอกันไม่ได้แต่เรากลับมองว่าเฮ้ยมันไม่ดีกว่าหรอว่าการที่ตอนนี้เรายังเจอกันไม่ได้แต่ว่ามันหมายความว่าเรามีเวลาเพียงพอที่จะรู้จักกันทำความรู้จักกันให้มากขึ้นถ้าเกิดเราเองอะมี solution ในการแก้สิ่งปัญหาเดียวกันเนี่ยไม่เหมือนกันพี่นกก็อยากจะให้ทบทวนดูค่ะว่าอันนั้นมันคือข้อแก้ตัวหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเราอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเขาแล้วเรามี solution ที่ดีกว่า มันเป็นไปได้ไหมอะว่าเขาเองอะจริงๆก็ไม่ได้โง่นะเขาก็รู้วิธีที่จะจัดการกับ solution ถ้าเกิดเขาเห็นว่าสิ่งนั้นสำคัญกับเขาจริงๆกลับไปที่ข้อแรกที่พี่นกบอกคนเราทุกคนนะคะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันแต่ ทุกคนก็จะแบ่งเวลาให้กับสิ่งที่เขาคิดว่าสำคัญได้เสมอ ดังนั้นการที่อ้างว่ายุ่งเพราะว่าทำนู่นทำนี่ยุ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเลยไม่มีเวลาคุย ตรงเนี้ยค่ะพี่นกก็อยากจะให้เราทบทวนดูว่าจริงหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดว่ายุ่งจริงๆไม่มีเวลาคุยกับเราเลยหมายความว่าเราอาจจะไม่ได้อยู่ใน first priority หรือว่า priority top top ของเขาก็ได้หมายความว่าเขาเองก็ไม่ได้ให้ความสำคัญเรามากเพียงพอที่จะแบ่งเวลาแม้กระทั่งส่งสติกเกอร์หนึ่งอันมา ตรงนี้ก็สามารถดูได้จากพฤติกรรมค่ะโดยที่ไม่จำเป็นต้องกลับไปส่องเขาเพราะการกลับไปส่องเขา เราเองก็เริ่มมีความ insecure แล้วพี่นกจะบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าสิ่งที่เขาพูดไม่ใช่ข้อแก้ตัวแต่เป็นความจริงอย่างเช่นเขาบอกว่าเขายุ่งจนไม่มีเวลาส่งข้อความหาเรา พี่นกถามกลับนะแล้วเราจะเสียดายผู้ชายแบบนี้หรอ ในเมื่อว่าเขาเองก็ไม่ได้ให้ priority กับเราไม่ได้ให้ความสำคัญเราเพียงพอและยังมองว่าจะทักเราต่อเมื่อว่างจริงๆการคุยกันยังทำได้เท่านี้แล้วการที่คบกันในระยะยาวอ่ะ มีเรื่องอะไรยุ่งมาในชีวิตจะเอาเราไปไว้ตรงไหนนะคะดังนั้นพี่นกอยากจะให้กำลังใจครั้งหนึ่งว่าการที่เดทกันในช่วงโควิดมันไม่ใช่ปัญหาที่เจอกันไม่ได้เพราะการที่เจอกันไม่ได้บางครั้งถ้าเรามองในแง่ดีคือเป็นช่วงเวลาที่เราไม่เคยมีเวลามากขนาดนี้นะคะในการทำความรู้จักใครสักคนอย่างเต็มที่ และพี่นกก็สนับสนุนว่าไม่ใช่ว่าจำเป็นต้องยึดติดอยู่กับคนคนเดียวเพราะว่าการที่เราเข้าไปในเว็บเดทหรือว่าการที่เราอยู่ใน stage ของการ getting to know กันและกันนะคะมันไม่ใช่ความผิดถ้าเราจะรู้จักใครมากกว่าหนึ่งคนตราบใดที่เราคุยกับทุกคนเหมือนกันไม่ได้หลอกลวงกันนะคะพี่นกบอกว่าการที่เรากำลังจะหาคู่ครองหรือคู่ชีวิตอะค่ะมันไม่ผิดถ้าเราจะเลือกดังนั้นการที่คุยกับใครหลายๆคนแล้วดูว่าแต่ละคนที่เราคุยด้วยความจริงใจเท่ากันทุกคน มีคนไหนอ่ะที่ใกล้เคียงมี quality ใกล้เคียงกับคู่ชีวิตของเรามากที่สุด การที่เราไม่ได้เจอกันในช่วงนี้อาจจะเป็นข้อดีก็ได้ทำให้เรามีเวลามากพอค่ะในการเลือกคุยกับทุกคนอย่างเต็มที่ ขอให้วิดีโอวันนี้นะคะ เป็นข้อคิดเล็กน้อย ที่จะทำให้เราเนี่ยแยกได้ว่าแชทอันไหนที่ ghost เราจริงๆ คือ ghost เหมือนกับว่า ทักไปไม่อ่าน ตอบมาอีกสามวันถัดมาอะไรเงี้ย หรือแชทไหนที่ยุ่งจริงๆ ถ้ายุ่งจริงๆ ดูวิธีการจัดการกับความยุ่งของเขาค่ะว่าเขาได้ put เราอยู่ใน priority ของเขาหรือยัง แล้วถ้าเราได้คำตอบแล้วนะคะว่าเอ้ยสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ make sense กับเราเลย ถ้าเราเอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเขา แล้วเราได้คำตอบแล้วว่าเรามี solution ที่ดีกว่านี้ ถ้าเราให้ความสำคัญใครสักคน เราจะแบ่งเวลาได้ดีกว่านี้ เราก็คงไม่เสียดายแล้วใช่ไหมว่าเอ้ยทำไมเขาถึงทำแบบนี้กับเรา เราก็อาจจะได้คำตอบในใจอะค่ะว่าถ้าเกิดเป็นข้อแก้ตัวนี่คือจบ แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ข้อแก้ตัวล่ะพี่นก ยังคิดเข้าข้างตัวเองไงยังคิดว่าเฮ้ยเขาอาจจะไม่ได้แก้ตัวก็ได้อะไรเงี้ย งั้นพี่นกถามกลับว่าถ้าเกิดไม่ใช่ข้อแก้ตัวแต่เป็นความจริง ว่าเขายุ่งเลยต้องทำหนึ่งสองสามสี่ห้าแบบนี้ โดยการที่ไม่ติดต่อเราเหมือนเคย พี่นกถามหน่อยว่าเรายังเสียดายผู้ชายแบบนี้อยู่อีกเหรอ ที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรามากเพียงพอที่อยู่ใน top priority ของเขา หมายความว่าถ้าเกิดนี่คือวิธีการจัดการ เวลาที่จะให้คนสำคัญ เขาสามารถทำได้เท่านี้ เรายังอยากจะมีคนนี้อยู่ในความสัมพันธ์อีกหรือเปล่า มันก็อาจจะทำให้เรานะคะ save energy ในการที่จะไปสร้างดราม่ากับเขา การที่จะสร้างดราม่ากับใครอะค่ะ บางทีพี่นกมองว่าเสียทั้งพลังงานและเสียทั้งความรู้สึก เพราะเอาจริงๆแล้วอ่ะ คนที่เขาคู่ควรกับคุณจริงๆอะค่ะ ไม่ต้องรอให้เกิดดราม่า เรื่องพวกนี้มันไม่ควรเกิด แค่แชทเงียบไปเพราะยุ่ง ในความเห็นพี่นกนะ มันไม่ควรเป็นไปได้ เพราะว่าในเมื่อว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน เรามีเท่ากัน และโดยส่วนมากแล้วเราจะแบ่งเวลาให้กับสิ่งที่สำคัญเสมอ การกระทำมัน speak ออกมาอยู่แล้วค่อนข้างชัดเจน ดังนั้นขอให้ move on แล้วก็เลือกคนที่คู่ควรจะดีกว่า ตอนนี้เรามีเวลาเยอะแยะเลยในการที่จะศึกษา หนุ่มหลายๆคน ย้ำนะ หลายๆคน พี่นกบอกเลยว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องผิดหรอกค่ะ ที่จะรู้จักใครหลายๆคนในช่วงที่ getting to know เรายังไม่ได้ commit กับใคร การที่เรา getting to know คนหลายๆคนมันเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เลือกนะคะ เราเป็นผู้เลือก ไม่ใช่เข้าไปในเว็บเดทให้คนเข้ามาเลือกเรา ใครก็ได้ ใครก็ได้มาเลือกฉันหน่อย คนนี้แหละ คนนี้แหละ ฉันจะปักใจคุยกับคนนี้แหละ พวกนี้คุยกับฉัน เฮ้ย อย่าทำอย่างนั้นเลย เราเองก็เป็นคนที่ ดีพอที่จะเลือกไม่ใช่หรอ การที่จะฝากใจไว้กับใครสักคนเราจะไม่เลือกเลยเหรอ เราจะฝากใจไว้กับคนที่เขาทักเรามาเท่านั้น โดยที่เราไม่มีสิทธิ์เลือกหรอ ไม่ใช่นะคะ ขอให้มั่นใจในตัวเองและคุณค่าของตัวเองว่าเราเองก็ต้องเลือก เลือกสิ่งที่ดีให้ตัวเองนะคะ ดังนั้นอย่าไปเสียเวลาดราม่า อย่าไปเสียเวลาส่อง ถ้าเกิดเราเอาตัวเองเข้าไปอยู่ใน scenario นั้นแล้ว แล้วเราได้คำตอบหรือ solution ที่ดีกว่าที่เขาบอกเรามานะคะ ก็ fade ตัวเองออกมาแล้วหาคนอื่นที่คู่ควรดีกว่า